พอเราเดินลอดออกประตูอนาคตไปเสร็จเราก็สามารถที่จะวนกลับเข้ามาถ่ายรูปตามจุดต่างๆได้เลยนะคุณโยมเห็นไหมครับ ตอนนี้หลวงพี่ก็ พาเดินออกมาเลยนี่นะครับ จะ นี่ส่วนตรงเนี้ย จะเขียนว่ารศ131เป็นปีที่บูรณะโบสถ์หลังนี้เห็นไหมครับ แล้วก็เป็นปีที่เปลี่ยนจากรศเป็นพุทธศักราชด้วย วัดนี้เลยเรียกว่าประตูกาลเวลา เดี๋ยวจะพาไปชมรูปช้าง พาไปชมรูปช้าง พาไปชมรูปช้างตรงนี้เป็นช้างต้นโพ เห็นไหมครับทางด้านซ้ายมือเนี่ยจะเป็นหางช้าง ช่องหน้าต่างเป็นขาช้างงวงช้างงาช้างอันนี้เป็นช้างต้นโพศักดิ์สิทธิ์เป็นสิ่งที่ธรรมชาติสร้างให้เรานะ จะแปลกตาหน่อยคุณโยมนี่ต้องจินตนาการหน่อย พอเราไหว้พระตามจุดทุกจุดเสร็จแล้วเราก็สามารถที่จะ ไปตามจุดต่างๆได้ก็คือไปที่โบสถ์หลังใหม่